สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปริพัฒน์ภูรุ่งโรจน์เลขที่ เก้า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสี่วันนี้ผมจะมานำเสนอสบู่แตงโมโตชินครับ สบู่แตงโมโตชิน สบู่ธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ให้สัมผัสฟองโฟมเนื้อละเอียดอ่อนนุ่ม สดชื่นและผ่อนคลาย ปฏิบัติดูแลผิว ฟื้นฟูผิวที่หยาบกร้านให้เรียบเนียน ชุ่มชื้น น่าสัมผัส พร้อมทั้งปรับทุกสภาพผิว อย่างมีประสิทธิภาพ หมดปัญหาผิวหมองคล้ำ อยากสวย อยากใส อยากหอม ผมแนะนำสบู่แตงโมโตชินครับ ขอบคุณครับ